ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Reach Inner Self ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้อมาทำ Mini Reach Inner Self ให้เป็นวิทยาทานค่ะสำหรับท่านที่วาดรูปต้นไม้แล้วก็ส่งมาให้ครูอ้อครูอ้อก็อ่านรูปภาพไปตามนี้เลยนะคะ มันจะพวกวาดภาพภาพต้นไม้คือมันจะสะท้อนเรียกว่าสภาวะอารมณ์นะคะ อย่างเช่นภาพนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้อทำให้สอง สองท่านนะคะ คลิปนี้ทำให้สองท่าน อันนี้จะเป็นรูปต้นไม้ของคุณนุนะคะ คุณ NU คุณนุค่ะ คุณนุเนี่ยดูโครงสร้างอะไรแบบว่าทุกอย่างมันแบบ คือคนอื่นดูภายนอกเนี่ยก็จะดูแบบว่าดูดีนะคะ โครงสร้างดีทุกอย่างดี แต่จริงๆมันมีความร้าวรานภายใน มันมีความรู้สึกที่คนอื่นจะไม่รับรู้ว่าแต่แต่ตัวคุณนุเองแหละ จะรู้ว่าจริงๆแล้วลึกๆเรามีความโกรธ มีความเขาเรียกว่ามีอะไรที่มีมีพลังลบและกันที่ฝังรากลึกอยู่บางทีเราก็เป็นคนที่เหมือนประสบความสำเร็จนะ แต่ทำไมเราดูเหมือนไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควร อันนี้ต้องค่อยๆเข้ามาเรียนรู้นะคะ ที่จะที่จะทำยังไงให้ตัวเองสบายใจขึ้นนะคะ ทีนี้เป็นคนที่ความคิดดีค่ะ จินตนาการดี มีเป้าหมายนะคะ มีเป้าหมาย มีเป้าหมายเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะ แล้วก็ก็ให้ระวังเรื่องของว่าบางทีเป้าหมายเราเยอะเกินไปก็จะทำให้เราเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ต้องการการเติมเต็มบางทีเราก็จะรู้สึกเออบางทีเราอาจจะมีคำถามบางคำถามนี่เราจะทำเพื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำเยอะแยะเงี้ยทำเพื่ออะไรนะคะ เป็นคนที่ต้องการการเติมเต็มงั้นต้องหาหาให้เจอค่ะว่าจริงๆแล้วลึกๆ ความต้องการลึกๆในในสิ่งที่เราพยายามทำหลายอย่างมากมาย แต่จริงๆแล้วลึกๆเราต้องการอะไร อันนี้คุณนุต้องหาคำตอบให้ได้นะคะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ แล้วครูอ้อก็อยากให้ประสบความสำเร็จที่เป็นความสำเร็จที่คุณนุมีความสุขด้วยนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับรูปภาพที่ส่งมาให้ครูอ้อนะคะสำหรับท่านต่อไปค่ะ ท่านต่อไปคือน้องน้อง เอ ที นะคะ น้อง เอ ที เนี่ยค่ะ ก็วาดรูปก็จะชัดเจนนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะสะท้อนสะท้อนถึงอารมณ์เช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่มันมีอารมณ์เขาเรียกว่า คือถ้าไม่ได้ดั่งใจหรือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีเราอาจจะถอดถอน เราจะมีสภาวะอารมณ์ที่อารมณ์ทางลบละกันที่ฝังลึกนะคะ อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่จะต้องทำคือเรียนรู้ค่ะ รู้ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกยังไง ถ้ารู้สึกโกรธ รู้สึกไม่มีความสุขเนี่ย พยายามค่อยๆหาตัวเองว่าเราไม่มีความสุขเพราะอะไรนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะต้องทำในนะถ้าเราทำธุรกิจค่ะ เราควรจะต้องเรียนรู้นะคะ สิ่งที่ที่เราทำเรียกว่าอย่างลึกซึ้งนะคะ เป็นคนที่ปากแข็ง แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าบางครั้ง มันก็อาจจะหุนหันพลันแล่นมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนอื่นพูดก็อาจจะไม่ไม่ฟังทีถ้าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังคนอื่น จงเรียนรู้ให้มาก เพื่อเราจะต้องมีข้อมูลที่มากในการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ฝึกเรื่องจินตนาการนิดหนึ่งก็ก็จะดีมากค่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนสักนิดหนึ่งนะคะ ยังไงก็ปรับปรุงอีกเล็กน้อย เพื่อเราจะได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คืออ่านตามภาพนะ <laughs> นะคะ เอาละค่ะ ก็ขอบคุณที่ส่งมานะคะ แล้วก็ช่วยกด subscribe ติดตามข้อมูลดีๆ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ ในการทำความเข้าใจตัวเองจากครูอ้อนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปของครูอ้อด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ